สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้ ก็มาพบกับ Shooting Sundae อีกแล้วนะคะ ยิงกันเฉพาะวันอาทิตย์
โอเคครับ
นะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าสนามปืนมันปิดนะคะ เนื่องด้วยโควิดเนาะเราสองคนก็ต้องมาแบบเป็นแมสเป็นนี่นะดังนั้นวันนี้เพื่อไม่ให้ทุกคนขาดตอนนะ เราก็มีปืนใหม่นะคะ มา unbox ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า
เพิ่งได้มาเป็นปืนเจ้
เป็นปืน
เลยต้องให้เจ้มาเปิด Open Box นะครับ
ปืนเราเองแล้วก็ที่เพิ่งได้มาคือตื่นเต้นมากเพราะว่าปืนเนี่ยจองมาตั้งแต่เดือนตุลาเนาะแล้วด้วยวิกฤตการณ์โควิดต่างๆโรงงานปิดนู่นนี่กว่าจะได้ปืนเนี่ยก็เพิ่งได้เดือนพฤษภานี่เองนะคะ
อืม
ซึ่งก็สิริรวมเวลาจองก็หลายเดือนเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเป็นเรื่องของวิกฤตการณ์ทั่วโลกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะมา
Open Box
รีวิว Open Box ปืนอะไรนะคะอ่ะ
โอเค
ก็อยู่กับเราข้างหน้าตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวยกมาเป็นกล่องนี่นะคะก็เป็นปืนนะคะบูนะคะ Armory ใช่นะคะหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อหรือหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเนาะอ่ะให้ดูอย่างนี้
เจโซ ดู Armory ฟังไว้งี้แล้วกัน เดี๋ยวให้เจพูดเดี๋ยวยกถือให้
คือแบบบางคนก็อาจจะแบบเคยได้ยินชื่อมาก่อนเนาะหรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยปืนทำไมมันไม่ค่อยคุ้นหูนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะคร่าวๆว่าจริงๆในประวัติของอีเจ้าปืนตัวนี้มันมายังไงนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูแล้วกันว่าข้างในมันเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายไปพร้อมกันเลยเนาะ
โอเค
นี่เราซื้อมาเขาก็จะมีกล่องมาให้นะคะ
ต้องเล่าประวัติของบริษัทก่อนนะเจ้
ใช่จริงๆเนี่ยนะคะบริษัทของ BUL เนี่ยนะคะก็เป็นบริษัทสัญชาติอิสราเอลนี่คือปืนนะคะสวยไหม เราเอาออกมาก็ได้นะคะก็คือตัวของเจ้าบริษัทเนี่ยก็คือเป็นบริษัทสัญชาติอิสราเอลนะคะจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวถือให้เจ้อธิบาย
อิสราเอลเนี่ยเขาก็มีชื่อด้านการที่ผลิตอาวุธอยู่แล้วนะเพราะว่าหนึ่งเลยประเทศเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาเนาะในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็ได้รับการถ่ายทอดมาโดยตรงเลยนะคะแล้วก็บริษัทบูเนี่ยจริงๆเปิดมาไม่นานก็เปิดเมื่อปี 1990 ก็เป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นปืนน้องใหม่นะคะผลิตปืนขายจริงๆเนี่ยก็ประมาณปี 1992 นั่นเองซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่คล้ายๆเป็น OEM ผลิตชิ้นส่วนให้กับปืนแบรนด์ดังๆดังนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมี how to มีเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เขาก็เลยมาผลิตเป็นปืนของเขาเองซึ่งปืนของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นปืนสั้น
อืม
แต่ก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครๆที่เคยใช้ปืน Kimber เนาะก็เจ้านี้ก็คือเป็น OEM ของ Kimber เหมือนกันแต่ก่อนนะคะ
ใช่บางคนอาจจะใช้ Kimber แต่ไม่รู้ว่าไส้ในจริงๆอาจจะเป็นบูผลิตให้หรือเปล่า
อาจจะผลิตมาจากบริษัทบูนะคะ
ดังนั้นเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงก็คือ
ไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ระดับส่งขายอเมริกาได้นะครับ
ใช่ผ่านเขาเรียกอะไรผ่าน QC อ่ะแล้วก็
อืม
fitting เขาค่อนข้างเนียบนะคะ แต่ว่าความพิเศษของบูเนี่ยหนึ่งเลยนะคะตัวนี้เขาก็จะผลิตเป็นปืนสั้นจริงๆอ่ะปืนของเขาเนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับแบบใช้ยิงป้องกันตัวนะคะกับสำหรับเป็นปืนของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะคะแล้วก็เป็นปืนแข่ง ซึ่งในไทยเนี่ยเจ้าบูเนี่ยเขาก็จะดังในเรื่องของการแข่งขัน IPSC IDPA เนาะ ซึ่งเขาก็เป็นสปอนเซอร์ด้วย
มีทีมนักแข่งของตัวเองนะครับ
มีทีมของทีมมันมีบูทีมเลยนะคะ แล้วก็ความที่มัน ดีของยี่ห้อนี้อีกอย่างคือมันเป็นปืนที่เราสามารถ
กลับด้าน
custom ได้นะคะ อย่างเงี้ยเราอยากได้สีกระบอกแบบไหนก็ได้นะคะ อยากได้ตัวด้ามเป็นยังไงก็ได้สามารถเลือกได้เลย เช่นตัวเนี้ยนะคะ มันก็มีหลายสีเนาะอย่างเช่นของเฟิร์สเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกว่าเทาด้านเนาะ อ่ะแต่จริงๆอ่ะมีทั้งเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นสีเงินขัดเงาก็มีเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ตัวด้ามก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะคะ เพราะว่าเอาสังเกตจะมีเลขปืนเนาะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงเนี้ย
ตรงนิ้วชี้เยี่ยมจับเนี่ยครับ
ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยตัวด้ามเนี่ยเราสามารถแบบจะเลือกได้เลยสมมุติเราอยากได้อยากได้ด้ามสีใหม่อะไรแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งอันนี้เฟิร์สก็ไปซื้อมาจากร้านนะคะ ก็สามารถที่จะปรับไกมาได้ด้วยจากโรงงาน ดังนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของปืนเนี้ยคือมันสามารถ custom แล้วก็เขาเนี่ยมีคอนเซปต์คือว่า แกะกล่องแล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องไปแต่งแล้ว
แกะกล่องแล้วแข่งได้เลย
แข่งได้เลยนะคะ นะคะทีนี้เรามาดูแบบ ข้อมูลของตัวปืนบ้างนะคะขอเว้นหน่อยนะใส่หน้ากากแล้วแบบ
หายใจลำบาก
หายใจลำบากนะคะ
งั้นระหว่างให้เจ้หายใจนะครับเราไปดูของแถม
เดี๋ยวขออธิบาย <laughs> ไปดูของแถมก่อนนะคะ
งั้นฝากเจ้ถือนะครับ
ใช่นะคะ คืออันเนี้ยที่ชอบก็คือของแถมก็มาเยอะนะ หลายหลายอย่างเลยนะคะ
ต้องอธิบายว่าในราคาขนาดนี้แถมมาขนาดนี้คือเยอะมากสำหรับ
คือน่ารักมาก
ใช่สำหรับปืนขนาดนี้นะครับ
รู้สึกโอเคมากเลยนะคะ
ก็แม็ก
แม็ก
ให้มา
ให้มา
3ตัว
โอเค
นะครับ กล่อง บางคนมากล่องไม่มีเนาะ
ต้องไปหาซื้อกล่องเอง
กล่องนี้อย่างดีนะครับให้กล่องมา
คือเป็นกล่องแบบสูญญากาศดูดอากาศออกได้ด้วยนะคะ
ใช่ นะครับแล้วก็มี
นะ
safety flag มาให้
ใช่
นะครับเปิดไปเรื่อยๆเอาของที่แถมมากับตัวมันอ่อนอันนี้ใบคุมปืนนะครับ
ใบคุมปืนนะคะ ของที่แถมมาเดี๋ยวให้แชมป์แกะให้ดูนะคะ
ก็จะมีชุดล้างปืนของเขาเลยหนึ่งชุดนะครับ
ใช่ นี่เขาวางก่อนนะ
คู่มือ อันนี้สติกเกอร์ก่อนสติกเกอร์สวยงาม
สติกเกอร์ เอาไปแปะคอม
ใหญ่มาก
เอาไปแปะอะไรดีนะคะ
อันนี้คู่มือ
มีคู่มือ
อันนี้ก็ควรจะอ่านนะครับควรจะอ่านเนาะ
นะคะ แล้วก็มีติ๊กเกอร์อีก ติ๊กเกอร์มาหลายอัน
ใช่ เป็นสติกเกอร์1 อัน
แล้วก็มีแควกๆมีอันนี้ให้ไปติดแควกๆ
สติก เกอร์2อัน
เอาไปแปะคอม
แล้วก็มีแควกๆอันนี้นะครับเป็นตีนตุ๊กแก
เป็นตีนตุ๊กแกไว้แบบไปแปะหมวก
เป็นยางๆ เนาะ แปะหมวก
ใช่ แปะหมวก แปะกระเป๋าอะค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้สำหรับเอาไว้ถอด
อันนี้
guide rod นะครับอย่าหายนะตัวเนี้ย
อย่าหายอันนี้ก็เก็บไว้ โอเคค่ะ
อันนี้คือแถมมาจาก
แถมมาจากบริษัทโรงงาน
บริษัท
แถมมาจากโรงงาน
เนาะ
แต่อันนี้มีแถมมาจากร้านอีกนะคะ
แถมมาจากร้านนะครับ
เดี๋ยวขอยกไปหยิบก่อน
ขอยกหยิบก่อนเยอะมาก
ก็ แน่นะคะ ทางร้านเราซื้อมาจากร้านปืนมิตรภาพนะคะ
1 น้ำมัน
น้ำมันและผ้านะคะ
2ลูกกระสุนนะครับให้มา 1 กล่องเป็นลูกจริงเนาะ
รูปหน่อยก็อย่างดีนะ ใช่แล้ว แล้วก็มีซอง
อันนี้ซองอันนี้ทั่วไป
มีซอง
มีชุดล้างอีกชุดหนึ่ง
มีชุดล้างให้อีกชุดหนึ่งนะคะมีเสื้อด้วยนะคะ
แล้วก็มีเสื้อด้วย
แล้วก็ซื้อบูเราก็จะได้เป็นเสื้อ Blue Team นะคะ ไปใส่แข่งได้นะคะ
ครับ
มีหลายไซส์นะ แต่ว่าเราเลือกไซส์ขีดนิดนึงตัวใหญ่นะคะอ่ะโอเค มาดูของแถมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูสเปคของปืนบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อบู
ให้ close up มาหน่อยนะ
เข้าใจไหม
เดินเข้ามาใกล้ๆ
เข้ามาใกล้ๆ คือแบบเป็นแบบวิธีการดึงเองไม่ได้ซูมมาดูที่ปืนนะคะ
ก่อนอื่นเลย
ก่อนอื่นเลยเรา
จับปืนทุกครั้งเคลียร์ปืน
ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะคะโอเค เคลียร์แล้ว
เคลียร์แล้วเช็ค
เช็คกระสุนแล้วนะคะ ก็คือไม่มีกระสุนนะคะ
ลั่นไกทิ้งนะครับ
โอเค วันนี้นะคะก็คือหลายคนเนี่ย เราจะมาดูว่าตัวนี้ก็คือเป็นปืนบูนะคะ ก็คือจะมีสลักเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมคะ ก็จะเป็นสลักเลเซอร์หมดนะคะ บูนะคะ ส่วนตัวรุ่นก็จะเป็นรุ่น SAS II TACTICAL นะคะทีนี้แล้วยังไงหลายคนเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ชินกับบูนะคะ ไม่รู้จักก็คือตัวนี้ก็คือจะเทียบขนาดเท่ากับถ้าเป็นสายโคนะคะ ก็จะเท่ากับตัวคอมมานเดอร์นะคะ หรือถ้าเป็นสายก๊อกเนี่ยก็จะเท่ากับก๊อก19นะคะทีนี้เราพลิกดูด้านล่าง ตัวนี้นะคะมันก็จะมีเขียนบอกด้วยนะคะว่า made in อิสราเอลก็คือโรงงานเนี่ยมันอยู่ที่อิสราเอลเลย แล้วก็มีร้าน Picatinny ตรงนี้ไว้ใส่แบบไฟฉายได้นะคะ แบบหลายคนเนี่ยเล่น Resident Evil เนาะก็ใส่ไฟฉายส่องอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือมีตรงนี้มาให้เลยสวยงาม
ใช่ ได้ตามสาย tactical ตามชื่อนะครับ
ทีนี้ขออีกเล่าอีกนิดนึงก็คือที่มันน่ารักมากก็คือตรงนี้มันสามารถเลือกได้เลือกสีได้นะคะ ก็คือตัวของเฟิร์สเนี่ยมันจะเป็นสีเทาด้านนะคะ เงินด้านนะคะ จริงๆเนี่ยมันมีสีทั้งสีดำนะคะ แล้วก็สีเงินขัดเงาก็มีเราสามารถแบบเลือก custom ได้เลยนะคะ ขนาดกระสุน 9 มม เข้าไปแล้วนะคะ ส่วนตัวลำกล้องเนี่ย
9 มม.นะครับ
ค่ะลำกล้องเนี่ยก็คือ 4.25 นะคะ เป็น Blue Barrett ชุบ PVD สีทองเนี่ย
สีทองนี่
เห็นไหม หล่อไหมนะคะ ก็หล่อเลยเนาะสีทองสวยงามนะคะ
ดูข้างใน
ทีนี้ ตัว frame นะคะ ตัว frame นะคะ ก็จะเป็น stainless steel นะคะ แล้วก็อันนี้ที่บอกเมื่อกี้ก็คือมี Picatinny ด้วยนะคะ ก็ตัว finish ก็เป็น stainless steel เหมือนกันนะคะ safety นะคะ safe จะอยู่ฝั่งเดียวกับคนถนัดขวานะคะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันให้ดู safe อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็มีหลังอ่อนนะคะ คือเป็น safe ที่สัมพันธ์กับหลังอ่อนด้วยนะคะ คือจริงๆตัวนี้จะไม่มีสมอล็อกเนาะ นะคะ
ก็คือตัว safe เนี่ย ตัว safe ด้านเดียวเนี่ยครับจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเหมือนปืน1911ทั่วไปก็คือจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อง้างนก
ง้างนกนะคะ
นะครับขึ้นลำแล้วก็ตัวหลังอ่อนตัวเนี้ยครับหางยาวเนาะก็คือเราจับได้สูงขึ้น นะครับจับได้สูงขึ้นตัวนี้มีการตัดเว้าไว้ให้เราจับได้สูงขึ้น
มันก็จะถนัดมือมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ หลังอ่อนเนี่ยจะสัมพันธ์กับไก
ใช่
ก็คือว่านี่รัดไกทิ้ง
ถ้าเกิดสมมุติเราไม่กดตรงเนี้ยหลังอ่อนเนี่ยไกมันจะไม่ทำงาน
ถ้าเกิด นี่สมมติกดให้ดูนะครับนี่
ก็คือ
ลง safe แล้วแต่กดจะไม่บีบต้องกำ
ต้องกำดังนั้นเนี่ยไม่มีทางที่แบบว่าวางปืนเฉยๆแล้วแบบไปมือไปโดนแล้วมันลั่นได้คือมันต้องแบบกำตรงเนี้ยมันถึงจะสัมพันธ์กับตรงนี้ได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะคะก็คือเมื่อกี้บอกแล้วไม่มีสมอล็อกนะคะทีนี้ก็ตัวเนี้ยเราสามารถแต่งไกได้ด้วยนะ มันแต่งไกมาให้จากโรงงานนะคะแล้วก็ สำหรับตัวเนี้ยที่เหมาะจริงๆจริงๆมันได้หมดแหละนะใช้ป้องกันตัวเก็บไว้ใช้ป้องกันตัวก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการแข่งขันเลยนะคะเพราะว่าน้ำหนักปืนเนี่ยค่อนข้างเบาเนี่ยปืนเปล่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
ไม่ถึงกิโล
ไม่ถึงกิโลประมาณ 8-9 ขีด
9 8 9ขีด9 ขีด
8-9 ขีดนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยก็ใช้มาเพื่อแข่งขันก็คือพวก IDPA นะคะ IPSC นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังใช้ป้องกันตัวหรือสำหรับเจ้าหน้าที่ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้ มีน้ำหนักที่ไม่หนักมาก
ใช่เพราะว่า
แล้วก็พกพาได้นะคะ
ตัวด้ามตัวเนี้ยครับมันเป็น พลาสติกเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นโพลิเมอร์
เป็นโพลิเมอร์ <laughs> เป็นโพลิเมอร์
<laughs> เป็นโพลิเมอร์ค่ะ
นะครับก็ทำให้ลดน้ำหนักไปได้เยอะนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ
ใช่ ตัวแม็ก
แมกกาซีน2 แถว
ลูกดกเลยค่ะ
เนาะตัวนี้19นัด
ใส่ได้ทีเดียวก็พกได้19นัด
19นัดนะครับก็คือว่าลูกดกก็คือสำหรับเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับไม่ต้องพกไปหลายแม็กเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ทีนี้ก็เป็นรายละเอียดเนาะแต่ในส่วนของเรื่องของการจะไปยิงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวไปให้ดูอีกอ่ะจะต้องรอสนามเปิดก่อนซึ่งช่วงนี้ก็ปิดบริการนะคะช่วงโควิดแต่ว่า
ก็เดี๋ยววัดน้ำหนักไกให้ดูแล้วกัน
วัดน้ำหนักโอเคเดี๋ยวเรามีวัดน้ำหนักกันให้ดูเดี๋ยวให้
งั้นขอตัดก่อนนะครับปุ๊บ
ตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดู
ว่าน้ำหนักไกนะครับกลับมาเดี๋ยวเราจะมาวัดน้ำหนักไกกันนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นปืนทรง2011
เป็นซิงเกิล
เป็นซิงเกิลล้วนนะครับ
เป็นซิงเกิลล้วนนะคะ
ก็ไกจะเบากว่าตรงจะเป็นไกจะเบากว่าพวก
ทรง
double นะครับโอเค
double อันนี้เดี๋ยวถือให้นะคะเดี๋ยวให้แชมป์วัดไกนะคะ
โอเคนะ
ทีนี้จะมีเครื่องที่ใช้มาวัดไกอันนี้โอเคเราก็จะมาวัดว่าน้ำ
โอเค เครื่องเดิมของเรานะครับ
ของเครื่องเดิมนั่นแหละโอเคมาลองเลยค่ะ
โอเคนะครับก่อนอื่น นะครับขึ้นลำก่อน
ขึ้นลำปึ๊บ
เราจะวัดทั้งหมด5ครั้งนะครับเรามาดูค่าเฉลี่ยกันเนาะต้องกำคือต้องกำตัวนี้ด้วยเนาะ
ลองดู
โอเค
เท่าไหร่คะ
2.8
2.8 ก็เบา เบานะ
ของง้างอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวของง้าอีกทีนึงนะคะแล้ววัดเป็นเฉลี่ยเอานะคะ
ทั้งหมด5ครั้งนะครับ
เท่าไหร่
2.9
2.9 ก็ค่อนข้างจะพอๆกันเนาะ อีกครั้ง นะคะ ยกขึ้นนิดนึง ลองดูค่ะ เท่าไหร่
2.94
2.94 นะคะ รอบ
2.10 ครับ
10 มันเฉลี่ยให้เราไหมคะอันนี้
เดี๋ยวมันจะเฉลี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ
ต้องเป็น5ครั้งนะ
เราจะวัดทั้งหมด5ครั้งเนาะ
โอเคเท่าไหร่เอ่ย
2.8
2.8 อ่ะ
ครั้งสุดท้าย
ครบอย่างครั้งสุดท้ายนะคะ โอเค อยู่ที่ 2.78
ไม่ใช่นี่เฉลี่ยอยู่ที่2ดูข้างล่างนะครับตัวเล็กนะครับ 2.9 ก็คือ2ปอนด์กับอีก9ออนซ์นะครับ
2.9
ก็
ค่อนข้างเบาแหละ
ค่อนข้างเบาเลยสำหรับปืน
ใช่ แล้วก็ในอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ
ส่วน
คือเฟิร์สก็ยิงปืนของคนนั้นคนนี้มาหลายปืนนะคะ ในความชอบปืนเนี้ยที่เราไปลองจับครั้งแรกคือหนึ่งเลยค่ะ เป็นผู้หญิงอ่ะ มันปืนหนักเราจะรู้สึกว่ามันเมื่อยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่อยากยิง เพราะว่ามันมีความแบบหนักมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอย่างที่สองก็คือ ตรงเนี้ยนะคะ ค่อนข้างอะไรนะ ดึงง่ายนะคะ ขึ้นไกลง่าย
นะครับใช้2นิ้ว
ตรงเนี้ย ใช่มันค่อนข้างที่จะขึ้นไกลง่ายมากนะคะแล้วก็ขึ้นลำง่ายมากนะคะ
ก็ขึ้นไกลแล้ว ขึ้นลำ
แต่แล้วก็เราจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย พอมันขึ้นลำยากเนี่ย ตอนแต่ก่อนพอไปใช้ปืนอื่นก็คือแบบมือเราก็บางทีไปโดนเป็นแผลนู่นนี่ถลอกได้ แต่อันนี้คือแบบขึ้นลำง่ายมากนะคะ ก็ชอบนะคะ
อีกส่วนหนึ่งคือลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่า ถึงจะบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยปืนที่ขึ้นลำยากเนี่ยเพราะ fitting หรือเปล่าลองเขย่าดูฟังเสียง
ใช่
ไม่มีเสียงนะครับคือ fitting ยังแน่นนะแต่ขึ้นลำได้ง่ายนะ
ก็คือแน่น ใช่
ไม่มีแบบว่าเนี่ยครับผมใช้ 2นิ้วหนีบ
ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่แบบว่า fitting หลวมแล้วขึ้นง่าย อะไรอย่างงี้นะ
นะครับอันนี้ก็คือว่า fitting ยังแน่นอยู่นะครับแต่ขึ้นลำได้ง่าย
ใช่แล้ว ใช่ แล้วก็นี่เป็นปืนใหม่นะคะ ขนาดแบบปืนใหม่ยังขึ้นลำได้ง่ายเลย นะคะ
นะครับบางคนซื้อ1911มาเนี่ยต้องค้างสไลด์ทิ้งไว้1สัปดาห์ เพื่อให้ปืนให้สปริง recoil มันนิ่มลง
ใช่ค่ะ แต่อันนี้ขึ้นลำได้ง่ายมากแบบปกติเวลาเฟิร์สยิงปืนถ้าเป็นแบบยี่ห้ออื่นบางทีต้องแบบเอาถุงมือมาใส่ก่อนช่วงแรกๆเนาะ แต่อันนี้ก็คือเราใช้มือเปล่าทำได้เลยนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ นี่ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ มันจะมีเป็น fiber optic นะคะ เห็นไหมตรงข้างหน้า เห็นไหม
นี่คือแถมมาให้นะ
ใช่
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คือติดมาเลยกับปืนนะคะ แล้วก็ให้ดูศูนย์หลังนะคะ ตรงนี้มันสามารถปรับนะคะ ขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็แบบเจ๋งมากนะคะ แล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยชอบตรงนี้มากเลยที่นะคะ อ่ะ โอเค น้องแชมป์มีอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ
ใช่
ก็คือยังไม่มีโอกาสได้ไปลอง ยิงเนาะปืนใหม่
อยากลองเหมือนกันนะคะ
ๆก็ต้องรอหลังโควิด
ต้องรอหลังโควิดนะคะ เดี๋ยวหลังโควิดเรามาทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวยังไงก็ติดตามคลิปพวกเรา2คนได้นะคะ กับ Shooting Sundae ทุกวันอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืม
ครับอย่าลืม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนทำคลิปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็วันนี้2คนนะคะ ก็เฟิร์สกับแชมป์นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตริง